สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลก ล้วนไม่เที่ยงตลอดกาลเวลาเช่นนั้น สังขารรูปร่างกายล้วนไม่เที่ยง ไม่เที่ยงตลอดกาลเวลาเช่นนั้น บุคคล พึงมีสติปัญญา กำหนดรู้พิจารณา ให้เห็นความไม่เที่ยงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้น เมื่อปัญญาเห็นชอบเช่นนั้น ทุกครั้งเสร็จแล้วก็ กลับมาดำรงใจ ดำรงสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาเช่นนั้น อย่าได้มัวปล่อยจิตปล่อยใจของเรา ให้ลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้เลย เพราะสักวันหนึ่ง ชีวิตร่างกายนี้ก็จะต้อง มาลายสิ้นไปหมดลมหายใจ ไปเช่นนั้น ใหญ่เราจะต้อง มัวโง่เขลาเบาปัญญาไปล่ะ มัวปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ไหลจม จมไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นั้น จะเกิดประโยชน์อันใดกันล่ะ ย่อมไม่เกิดประโยชน์อันใดเลย สำหรับใจที่โง่เขลา เบาสติเบาปัญญา ขาดความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย อยู่กับจิตใจดั้งเดิมแท้แห่งตน ก็จะต้องมัวเมาลุ่มหลงมัวเมา ลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ ขันธ์ห้าของตนนั้น แล้วก็ไปลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันวิจิตรต่างๆที่มีอยู่ในโลกใบนี้นั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลก ไม่มีอะไรที่จะดี เพราะว่า มีแต่ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนตลอดอนันตกาลไม่มีที่สิ้นสุด แต่การดำรงสติสัมปชัญญะ รู้ตัวร่างกายล้วนๆตลอดกาลเวลาเช่นนั้นแหละ อันเนี้ยดีที่สุด เมื่อเราดำรงจิตใจ ให้รู้สึก ถึงตัวร่างกายนั่งลมหายใจเข้าออกล้วนๆได้ รู้สึกตัวกายล้วนๆให้ได้อย่างต่อเนื่องแล้ว ผลลัพธ์ของมันก็คือ ความสงบร่มเย็น ต่อจิตใจดวงนี้ของเรานั่นแหละ จิตใจที่สงบร่มเย็นเท่านั้น จึงจะอยู่สุขสำราญทั้งในโลกนี้และโลกหน้าได้ ฉะนั้นเราจะต้องคำนึงถึง ไม่มีอะไรที่จะดี รูปร่างกายนั้นก็ตาม เวทนาความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นก็ล้วนไม่เที่ยง สัญญาอารมณ์ ภาพต่างๆในใจนั้น สังขารความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงในใจนั้นล้วนไม่เที่ยง ใจเราก็ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเพราะลุ่มหลง มัวขาดสติขาดสัมปชัญญะ ขาดการรู้ตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง ในเมื่อดวงใจดวงนี้ของเรา ขาดการรู้แจ้งเห็นแจ้งตนเองตามความเป็นจริง ตนเอง ซึ่งไม่ใช่รูปร่างกายอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิง ตนเอง ซึ่งไม่ใช่ความคิดฝันอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิง เพราะตนนั้นไม่รู้แจ้งตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งเช่นนั้น ตนจึง ได้ลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นั่นแหละ ตนจึงได้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันวิจิตรนั่นแหละ ผู้ปฏิบัติธรรม ไม่คำนึงถึงสติ สัมปชัญญะ รู้ตัวกายล้วนๆตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเช่นนั้น เมื่อไม่ตระหนักเช่นนั้นแล้วจะไปตระหนักอะไร เรื่องการเคลิบเคลิ้ม ความหลับไหลความหลงไหล ไม่ต้องบอกสอนเลย หนทางแห่งความมืดมนไม่ต้องบอกไม่ต้องสอน แต่หนทางสว่างไสว หนทางแห่งความ เป็นพุทธะ อันนี้ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังการสอนกันอาศัยพระธรรม จึงจะรู้ตามเห็นตาม ตามรอยพระสุคตเจ้านั้น แล้วเราจะสมหวังได้ ตั้งสติสัมปชัญญะให้ชัดเจนตลอดกาลเวลาไว้อยู่อย่างนั้น อย่าได้เผลอไผลจิตใจของเรา ไปในที่อื่นใดในโลกใบนี้เลย จงกำจัด ความเพลิดเพลินความมัวเมา ออกไปจากดวงใจของเราซะ ตั้งใจกำหนดสติ แนบรู้กายไว้ตลอดกาลเวลาให้ดี ตั้งใจกำหนดไป เมื่อเรายังไม่สามารถ ที่จะรู้ตนเห็นตน ซึ่งเป็น สิ่งที่ไม่ใช่รูปร่างกายนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่วและ ดีชั่วทั้งปวงนั้น เมื่อเรายังเป็นผู้ที่ไม่สามารถรู้ตนรู้ตนเห็นตน ที่ไม่ใช่ร่างกายนั้น ก็จงเป็นผู้รู้ตนเห็นตน ที่เป็นตัวร่างกายเป็นหลักไว้ เมื่อตน ยังไม่สามารถที่จะเป็นผู้รู้ตนเห็นตน ซึ่งไม่ใช่ความคิดอย่างสิ้นเชิงนั้นได้ ก็จงเป็นผู้รู้ตนเห็นตนที่เป็นตัวความคิดฝันทั้งปวงนั้น เป็นหลักไว้ คือรู้ตนเห็นตน ที่เป็นตัวร่างกายนั้น หนึ่ง และรู้ตนเห็นตนที่ไม่ใช่ตน คือเวทนาความสุขความทุกข์ในกายนั้นหนึ่ง รู้ตนเห็นตน รู้ตนเห็นตนที่ไม่ใช่ตน คือเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในใจทั้งหมด รู้ตนเห็นตน ตนที่ไม่ใช่ ความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น รู้ตนเห็นตน ที่ไม่ใช่ความคิดดีชั่วนั้น ถ้ายังไม่สามารถที่จะรู้ตนเห็นตน ได้อย่างแจ่มแจ้งเช่นนั้นก็จงเป็นผู้รู้ตนเห็นตนที่เป็นตัวขันธ์ห้านั่นแหละเป็นหลัก รู้ตนเห็นตนโดยการพิจารณา รู้เห็นพิจารณาเข้า รู้เห็นกายพิจารณากายรู้เห็นเวทนาความสุขความทุกข์ ในกายในใจนั้นรู้เห็นพิจารณา รู้เห็นความสุขความทุกข์ในกายรู้เห็นพิจารณา แล้วมันจะแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง รู้เห็น รู้เห็นพิจารณา ความสุขความทุกข์ในใจนั้น รู้เห็นพิจารณา ภาพต่างๆในใจนั้นรู้เห็นพิจารณา ความคิดดีชั่วนั้น รู้เห็นพิจารณาอยู่อย่างนั้น เมื่อสติปัญญามีพลังแก่กล้าแล้วต่อไปเราก็จะรู้ตนเห็นตน ซึ่งไม่ใช่ตัวร่างกายนั้นได้อย่างชัดเจน ได้อย่างชัดเจนแจ้งประจักษ์ได้ สติปัญญาต้องรอบรู้ ต้องแหลมคม เราถึงจะรู้ตนเห็นตน ซึ่งไม่ใช่ความคิดอย่างสิ้นเชิงนั้นได้ ผลของการรู้ตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง จะทำให้เราคลายกิเลสอาสวะดับสนิทไม่มีส่วนเหลือนั้นได้ ก็เหลือแต่ใจที่เวิ้งว้างว่างเปล่าและเป็นอิสรภาพบริสุทธิ์เกษมสำราญอยู่ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในภพน้อยภพใหญ่อีกต่อไปนั่นแหละ ปัจจุบันนี้จงใส่ใจ อย่าได้มัวมาปล่อยตัวปล่อยใจให้เคลิบเคลิ้มหลับไหลหลงไหล เมื่อปล่อยตัวปล่อยใจให้เคลิบเคลิ้มหลับไหลอยู่อย่างนั้น นั่นคือความประมาท นั่นคือความประมาท เมื่อบุคคลประมาทเช่นนั้นแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร คำว่าผู้ปฏิบัติก็ต้องใส่ใจเข้มงวด เข้มงวดกวดขัน เข้มงวดกวดขันตนเองเสมอ นั่งสมาธิ ก็ต้องนั่งให้ใจสงบให้จิตสงบ ไม่ใช่นั่งคิด ไม่ใช่นั่งคิดฟุ้งซ่านเม่อลอยไปไหนก็ไม่รู้ ไร้สติสัมปชัญญะตลอดเวลา จะใช้ได้ที่ไหนล่ะ ต่อไปก็ต้องฝึกสติสัมปชัญญะ ให้มีความสามารถรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาไว้นั่นแหละให้มันแนบแน่นแนบรู้อยู่ที่กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเป็นหลัก นั่นคือหลักชัยชนะของเรานั่นคือหลักจิตหลักใจของเราคือสติ แนบรู้อยู่ที่กายตลอดเวลานั่นแหละ ต่อไปก็ต้องรู้ตนเห็นตน รู้ตนเห็นตน ซึ่งไม่ใช่ร่างกายนั้น แล้วก็รู้กายเห็นกายด้วย สลับกันไปมาอยู่อย่างนั้นแหละ รู้กายเห็นกายอย่างหนึ่งรู้ตนเห็นตนที่ไม่ใช่ร่างกายนั้น รู้ตนเห็นตนที่ไม่ใช่ร่างกายนั้นหนึ่ง รู้กายเห็นกายเนี่ยอย่างหนึ่งสลับกันไปมากับการรู้ตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงนั่นแหละตนซึ่งไม่ใช่ความคิดฝันดีชั่วซึ่งไม่ใช่ร่างกายนั่นแหละ เป็นความรู้สึก รู้เท่าทันความคิด สลายปล่อยวาง สัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงออกจากใจเสมอเสมอนั่นแหละ และเราก็จะได้รู้แจ้งประจักษ์ ถึง ตัวตนของตนที่แท้จริงของของเรานั้นได้ ซึ่งปราศจาก คำพูด ตั้งใจกำหนดให้ดี รู้ตนเห็นตน ซึ่งไม่ใช่ความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น แล้วก็รู้ รู้เวทนาเห็นเวทนาทางกายและทางใจ รู้เห็น เวทนา ความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น สลับกับการ รู้ตนเห็นตน ซึ่งไม่ใช่ความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น นั่นก็คือธรรมชาติ แห่งจิตดั้งเดิมแท้ล้วนๆแห่งเรานั่นเอง ตั้งใจกำหนดให้ดี ปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรมเท่านั้น น้อมนึกอุทิศบุญกุศลไปสักครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมากำหนดจิตใจ สติภาวนาสัมปชัญญะภาวนา ให้ต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนั้น ให้แผ่เมตตาอุทิศบุญซะก่อนตั้งใจกำหนด สังขารร่างกาย ที่แก่ชราคำค่าไปแล้วนั้น จะให้หวนคืน สู่วัยเยาว์วัยหนุ่มวัยสาวอีกนั้น ก็ย่อมไม่ได้ มีแต่ความไม่เที่ยงอยู่อย่างนั้น จะสมหวังอันใด สิ่งที่เราเคยลุ่มหลงมัวเมา คือสังขารร่างกายนั้น เพราะฉะนั้น การอยู่อย่าง การอยู่ในโลกใบนี้นั้น อยู่อย่างมีใจสงบอยู่อย่างการเจริญมรรคมีองค์แปดประการ อยู่อย่างการเจริญสติปัฏฐานสี่ อยู่อย่างการเจริญสมาธิปัญญาอยู่ในกายในใจนั้นนั่นแหละ ดีที่สุด เป็นอยู่ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา นั้นดีที่สุด คำนึงถึงปัจจุบันเท่านั้น อดีตอนาคตไม่ต้องไปคำนึงถึงมัน ปัจจุบันนี้สำคัญ รู้ตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกายและศีรษะ รู้ตัวทั่วพร้อม พร้อมกันไปทั้งหมด เรียกว่าสติและสัมปชัญญะ ตั้งใจกำหนดให้ดี เพราะฉะนั้น การใส่ใจสติ ที่รู้ตัวกายล้วนๆนั่นน่ะ ใส่ใจให้มากเจริญให้มาก ใส่ใจสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลานั้น การใส่ใจเท่านั้น จึงจะทำให้เราไม่ประมาท สติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย มีความชัดเจนตลอดเวลาอยู่อย่างนั้น หัวใจของพระธรรม หัวใจของพระพุทธเจ้าหัวใจของความเป็นพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนั้น ก็คือสติรู้ตัวกายล้วนๆนั่นแหละ กำหนดรู้เจริญให้มากกระทำให้มาก ลึกซึ้งถึงสติ รู้ตัวกายล้วนๆไว้นั่นแหละ มันก็จะเป็นไปเพื่อปล่อยวางร่างกายปล่อยวางอดีตอนาคต ก็จะเป็นไปเพื่อ เพิกถอนปล่อยวาง ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงออกจากดวงใจ ดั้งเดิมแท้จริงของเรานั้นได้ เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ตระหนัก ซึ่งสติรู้ตัวทั่วพร้อมหรือสติแนบรู้อยู่ที่ร่างกายตลอดกาลเวลาไว้ให้ได้ ใส่ใจอย่างอย่างยิ่ง ตั้งใจกำหนดให้ดี สิ่งทั้งหลาย ย่อมไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นนั้น หาความเที่ยงแท้แน่นอน ย่อมไม่ได้ ฉะนั้นปัญญาเนี่ย เราต้องรู้จักพิจารณาขันธ์ห้าของเราพิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ใจเราชอบลุ่มหลงมัวเมานั่นแหละ ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ พิจารณาลงสู่หลักธรรม สามประการนั่นแหละหลักธรรมสามประการก็คือหลักแห่งความไม่เที่ยง ในสังขารรูปนามขันธ์ห้าในรูปร่างกายและความคิดเป็นต้น สังขารร่างกายและความคิดเป็นต้นนั้น ก็อยู่ในหลักธรรมสามประการนี่แหละ หลักแห่งความไม่เที่ยงหนึ่ง หลักแห่งความเป็นทุกข์ทนได้ยากหนึ่ง หลักแห่งความบังคับบัญชาไม่ได้ หลักแห่งความไม่ใช่ตัวตนนั่นแหละ เพราะฉะนั้น สติปัญญารู้จักพิจารณา สังขารร่างกายสังขารความคิดนึกสังขารจิตใจนั้น รู้จักพิจารณานั่นแหละ พิจารณา สลับกับการทรงสติสัมปชัญญะ แนบรู้อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาไว้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อเลิกไปแล้วก็ให้ทบทวน ทบทวนใส่ใจกำหนดให้ต่อเนื่อง ให้ต่อเนื่อง กันไปนั่นแหละ จนกว่าจะถึงเวลาหลับไหลนอน แม้นอนแล้วก็กำหนดจิต กำหนดจิตภาวนาจนมันหลับไป เรียกว่านอนหลับ หลับคาภาวนานั่นแหละ แล้วมันจะเกิดสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตขณะเราหลับไปเนี่ยมันอาจจะหลับฝันดี ฝันเป็นมงคล ไม่ฝันร้าย เพราะฉะนั้น การหลับ หลับคาภาวนานั่นน่ะ พยายามศึกษา บริกรรมพุทโธจนหลับไปก็ได้ตั้งสติในลมหายใจเข้าออก จนมันหลับไปก็ได้ หรือพิจารณาจนมันหลับไปก็ได้ ฉะนั้น ตั้งสติสัมปชัญญะ พอสมควรแก่เวลา เอาแค่นี้ก่อน ตั้งสติตั้งความรู้ตัว ต่อไป ขณะที่เคลื่อนไหวขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนี่ย กำลังจะเลิกออกมาเนี่ยก็ประคองสติประคองความรู้ตัว ต้องมีการประคองตลอดเวลานี่ แล้วมันจะเกิดความชำนาญเป็นเป็นอัตโนมัติต่อไปนั่นแหละ นี่เวลาเลิกนั่งแล้วไม่รู้จักประคับประคองให้ต่อเนื่องเลย รีบปล่อยวางสติสัมปชัญญะทิ้งไปเลย แล้วเมื่อไหร่เราจะภาวนาดีได้ คนที่มีบุญญาธิการครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบุญญาธิการเนี่ย เวลาท่านขยับเขยื้อน เลิกจากการนั่งสมาธิเนี่ย เมื่อร่างกายขยับเขยื้อน ในระหว่างขยับเขยื้อนนั่นน่ะ ท่านจะประคับประคองสติ สัมปชัญญะตลอดเวลาเลยนะจะบอกให้นะ เรียกว่ากำหนดอิริยาบถย่อย เมื่อร่างกาย ไปยืนไปเดิน เคลื่อนไหวไปมา ในอิริยาบถใหญ่เนี่ยท่านก็จะฝึกฝน รับรู้อยู่ในอิริยาบถใหญ่ เป็นหลักในวันทั้งวันด้วย ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถย่อย อิริยาบถย่อยคือ ฝาดใบไม้ ปัดฝาดเช็ดถู หรือว่า เอามือเอามือไปตักน้ำอะไรต่างๆหยิบเข้าของเนี่ยอิริยาบถย่อย คือท่านจะรับรู้แบบทุกกระเบียดเลยไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถใหญ่ อิริยาบถใหญ่คือร่างกายเดินไปเดินมานั่นแหละเดินไปเดินมา หรือหยุดยืนหรือนั่งลง นี่แหละคืออิริยาบถใหญ่ ส่วนอิริยาบถย่อยเช่นเราฝาดใบไม้ หยิบน้ำ หยิบน้ำใช้น้ำฉัน เอ่อหรือว่าหยิบหนังสือมาอ่าน หรือว่าหยิบเงินทองหยิบอะไรสารพัด นั่นแหละเรียกว่าอิริยาบถย่อย คนที่มีบุญญาธิการฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายญาติโยมอ่ะ เขาจะตระหนัก และรับรู้หมด ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถใหญ่ก็รับรู้มีสติรับรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถย่อยก็ก็มีสติสัมปชัญญะรับรู้อย่างต่อเนื่อง สติสัมปชัญญะจะไม่ยอมให้ให้หลุดไปไหนเลย จะอยู่กับตัวตนของตนตลอดเวลาเลย นี่แหละ คนที่จะได้สำเร็จ ได้ดวงตาเห็นธรรมอ่ะ ทุกชั้นทุกภูมิแห่งความเป็นพระอริยบุคคลนั้นน่ะ จะต้องมีความตระหนักเช่นนี้แหละ นี่ไม่ใช่ว่าเออ ได้เวลาเลิกแล้วท่านบอกว่าว่า ท่านบอกให้เลิก ได้เวลาเลิกแล้ว มือไม้ขยับเขยื้อนออกออกมาเนี่ยปล่อยวางสติสัมปชัญญะทิ้งหมดเลย ปล่อยวางสติสัมปชัญญะทิ้งหมดเลยอ่ะ นี่แหละ ทำแบบทิ้งขว้าง ทำแบบทิ้งขว้างอย่างเงี้ยมันก็ไม่เจริญในธรรมกันได้สักทีหนึ่ง พระอริยเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าความขาดสติสัมปชัญญะนะ พระอริยเจ้าเนี่ยจะมีสติสัมปชัญญะ สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าว่าถึงที่สุด บรรลุวิมุตติธรรม ในขั้นพระอรหันต์นั่นแหละ เมื่อนั้นก็สบาย สติสัมปชัญญะมันก็เป็นอัตโนมัติด้วย ก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไร แต่ว่า พระอริยเจ้าเหล่านั้นท่านจะรู้ว่าเออความหลุดพ้นเนี่ยมันก็ไปจากสติสัมปชัญญะที่ต่อเนื่องนั่นแหละ สติสัมปชัญญะ ที่ต่อเนื่องอยู่กับร่างกายอยู่กับการกำหนดรู้พิจารณาขันธ์ห้านั้นน่ะ สติสัมปชัญญะสติปัญญาตรงนั้นน่ะ เป็นตัวพลังส่ง เมื่อเราบำเพ็ญสติแนบรู้กายสติปัญญากำหนดรู้พิจารณาขันธ์ห้า เราเจริญให้มากก็ทำให้มากแล้วอ่ะ มันจะเกิดความแหลมคมขึ้น ความแหลมคมนั้นก็จะเป็นไปเพื่อดับความหลงอย่างเด็ดขาดใจก็หลุดพ้นอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงขึ้นมาได้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้ทบทวน ไปเลิก